จะซื้อเครื่องปั๊มน้ำทั้งทีต้องเลือกอย่างไร แล้วเลือกแบบไหนฉลาดเลือกมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ Dream เลือกได้ค่ะ ฉลาดเลือกคลิปนี้ค่ะ เราจะมาว่ากันในเรื่องของการเลือกเครื่องปั๊มน้ำค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่มีแทบทุกบ้านเลย ถ้าบ้านไหนไม่มีนะจะเจอปัญหาน้ำหยดช้าบ้าง น้ำไม่ค่อยไหลไปไม่ทั่วถึงทั้งบ้านบ้าง ยิ่งบ้านไหนนะที่มีบ้านชั้น2ชั้น3ชั้น4โอ้โห บางทีน้ำขึ้นไม่ถึงข้างบนด้วย เพราะงั้นนี่คืออุปกรณ์สำคัญที่จะต้องมีติดบ้านเลยค่ะ และวิธีการเลือกเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยเราต้องเลือกอย่างไร คำนวณจำนวนวัตต์แบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะซื้อปั๊มน้ำค่ะ สิ่งแรกที่จำเป็นต้องรู้เลยก็คือจำนวนวัตต์ ซึ่งจำนวนวัตต์เนี่ยถ้าแรงดันน้ำยิ่งมากก็เท่ากับจำนวนวัตต์มากนะคะ ซึ่งมันเป็นผลสำคัญในการเลือกซื้อปั๊มน้ำเลยนะ ถ้าแรงดันน้ำมากเกินไป แล้วท่อมันไม่ได้รองรับพอ หรือว่าบางทีเนี่ยมันเชื่อมไม่ดี มันมีรอยรั่วซึมนิดหน่อย ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำเนี่ยซึมออกมาจากท่อได้ หรือว่าถ้าแรงดันน้ำมันน้อยเกินไปอ่ะ มันก็จะไม่ทั่วถึง แรงดันน้ำจะส่งไม่ทั่วถึงทั้งตัวบ้าน นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ ก่อนการซื้อเครื่องปั๊มน้ำเลย นั่นคือการคำนวณจำนวนวัตต์ค่ะ โดยการคำนวณจำนวนวัตต์เนี่ยเราจะดูจากทั้งหมด 2 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยดูพื้นที่บ้านก่อน ว่าบ้านเราเนี่ยจำนวนกี่ชั้น บางคนอยู่ 1 ชั้น 3 ชั้น หรือว่า 4 ชั้น แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือดูว่ามีผู้อยู่อาศัยกี่คนค่ะ ซึ่งผู้อยู่อาศัยเนี่ยมันจะบ่งบอกค่ะว่าจะมีการใช้น้ำพร้อมๆกันกี่จุด อย่างเช่นมีการล้างจานไปด้วยพร้อมกับอาบน้ำแล้วก็ซักผ้าไปด้วย นี่ก็ถือว่าเป็น 3 จุดแล้วนะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมีผลต่อการคำนวณจำนวนวัตต์ของเครื่องปั๊มน้ำทั้งสิ้นเลย และวิธีการคำนวณเป็นยังไงมาดูกันค่ะ บ้าน 1-2 ชั้น มีการใช้น้ำพร้อมกันถึง 4 จุด เลือกใช้ปั๊มน้ำที่มีขนาดแรงดันอยู่ที่ 150 วัตต์ ถ้าบ้าน 2 ชั้นใช้น้ำพร้อมกัน 5-6 จุด สามารถเลือกใช้ปั๊มน้ำที่มีขนาดแรงดันได้ตั้งแต่ 200 ถึง 250 วัตต์ บ้าน 3 ชั้นมีการใช้น้ำพร้อมกัน 6-7 จุด สามารถเลือกใช้ปั๊มน้ำที่มีขนาดแรงดัน 350 วัตต์ และบ้าน 4 ชั้นมีการใช้น้ำพร้อมกัน 7 จุด สามารถเลือกใช้ปั๊มน้ำที่มีขนาดแรงดันถึง 400 วัตต์ และนี่ก็เป็นวิธีการคำนวณจำนวนวัตต์ของปั๊มน้ำที่เหมาะสมนะคะ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ลองไปคำนวณดูนะคะ ในส่วนของพื้นที่บ้านเรามีกี่ชั้น จำนวนจุดในการใช้งาน สิ่งนี้ก็จะทำให้เราเลือกจำนวนวัตต์ที่เหมาะสมได้ หลังจากที่เราคำนวณจำนวนวัตต์ได้แล้ว สิ่งต่อมาก็คือการเลือกประเภทของเครื่องปั๊มน้ำค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องปั๊มน้ำเขามีหลายประเภท แต่ดิมจะดึงมาพูดหลักๆ ก็คือ 3 ประเภทที่คนใช้งานกันเยอะนะคะ เรามาดูปั๊มตัวแรกก่อนเลยค่ะ ก็คือปั๊มอัตโนมัติ หรือเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปั๊มถังกลม ดีไซน์ก็จะเป็นทรงกลมๆค่ะ การทำงานของเขาเขาจะมีการดูดน้ำเข้ามาเก็บไว้ในถังความดันทำให้น้ำและอากาศเขาถูกบีบอยู่ในถังความดันค่ะ แล้วพอเมื่อมีการเปิดใช้น้ำขึ้นมาปุ๊บแรงดันเนี่ยก็จะดันน้ำขึ้นไปด้วยความแรง ซึ่งข้อดีของปั๊มอัตโนมัติก็คืออย่างแรกเลย เขาเป็นปั๊มแรกเริ่มเดิมทีมานะคะ ราคาเขาจะถูกที่สุดในบรรดาปั๊มอื่นๆเลย แล้วก็จะมีความแรงของน้ำค่อนข้างมากทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของวัสดุเขาหรือว่าเรื่องอะไหล่ถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถหาอะไหล่ได้ในราคาถูก แล้วก็จะซ่อมง่ายกว่าประเภทอื่นๆค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือเขาจะมีแรงดันน้ำที่ไม่ค่อยคงที่ สมมติว่าถ้ามีการเปิดใช้งานพร้อมกันหลาย ๆ จุดเนี่ยจะมีบางจุดที่แรง บางจุดที่อาจจะอ่อนลงบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียซึ่งต้องไปพิจารณากันไปกับปั๊มน้ำแรงดันอัตโนมัติ ปั๊มต่อมาค่ะ เป็นปั๊มน้ำแรงดันคงที่ หรือว่าเขาจะเรียกว่าปั๊มถังเหลี่ยม ชื่อก็คือเขาจะเป็นถังแบบเหลี่ยมๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปั๊มที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยทีเดียว ข้อดีของเขาตามชื่อเลย เขาจะสามารถปล่อยน้ำด้วยความดันแบบคงที่ค่ะ คือไม่ว่าเราจะเปิดน้ำในจุดไหนเนี่ย ในทุกจุดในทุกๆก๊อกเขาจะให้ความแรงแบบสม่ำเสมอเลย ซึ่งข้อนี้เนี่ยจะเป็นข้อดีสำหรับการที่บางคนเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วปัญหาจากที่เราเจอจากปั๊มน้ำอัตโนมัติ ก็คือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเนี่ย ปั๊มน้ำแรงดันคงที่ก็จะแก้ปัญหาเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นที่อุณหภูมิมันไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็เกิดจากแรงดันน้ำนั่นเอง ส่วนราคาของปั๊มน้ำแรงดันคงที่ตัวนี้ราคาก็จะสูงกว่าปั๊มน้ำแบบอัตโนมัติค่ะ และปั๊มน้ำตัวสุดท้ายค่ะก็คือปั๊มน้ำแบบอินเวอร์เตอร์จะเห็นได้ว่าวงการอินเวอร์เตอร์ตอนนี้คือแทรกซึมไปกับทุกๆสิ่งแล้วค่ะ แอร์ก็มีอินเวอร์เตอร์แล้ว ปั๊มน้ำเขาก็มีอินเวอร์เตอร์ด้วยค่ะ ซึ่งการทำงานของเขาก็จะเหมือนแอร์อินเวอร์เตอร์เลยมีความใกล้เคียงกัน การทำงานจะยังมีความคล้ายกับปั๊มน้ำแบบแรงดันคงที่ค่ะ คือทุกๆ จุดของบ้านทุกๆก๊อกเลยเนี่ยเขาจะให้ความแรงแบบสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่มีอันไหนเบาหรือว่าอันไหนแรงกว่าเมื่อมีการเปิดใช้งานพร้อมกัน แต่ความพิเศษของปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์ก็คือ เขาจะสามารถควบคุมมอเตอร์ให้ปรับได้ตามการใช้งาน อย่างเช่น ถ้าช่วงไหนที่มีการใช้น้ำเยอะ มอเตอร์เขาจะหมุนเต็มที่เลยนะคะเพื่อกระจายน้ำให้ทั่วถึง แต่ถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้มีการใช้น้ำเท่าไหร่เนี่ย มอเตอร์เขาจะปรับ speed ให้มันช้าลง ซึ่งข้อดีของสิ่งนี้แน่นอนว่าเขาประหยัดไฟมากๆค่ะ แต่ก็แลกมาด้วยราคาที่จะสูงกว่าปั๊มชนิดอื่น 2-3 เท่าเลย ส่วนเรื่องของการซ่อมบำรุงเนี่ย ถ้าเกิดเขาเสียหายหรือเขาพังขึ้นมา ต้องส่งซ่อมที่ศูนย์เท่านั้นค่ะ ไม่สามารถไปซื้ออะไหล่มาซ่อมเองได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆค่ะ เป็นขั้นพื้นฐานในการเลือกซื้อเครื่องปั๊มน้ำ หลักๆมี 2 สิ่ง 1. คำนวณจำนวนวัตต์ที่เหมาะสม และก็เลือกประเภทที่ตอบโจทย์การใช้งานค่ะ เชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้จบจะสามารถเลือกปั๊มน้ำของตัวเองได้แล้วนะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องอะไรนอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ เดี๋ยวเราจะไปรวบรวมข้อมูลและก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบเข้าใจง่ายๆ เพราะจะซื้อทั้งทีก็ต้องเลือกให้ดี เลือกให้คุ้ม เลือกอย่างพวกเราฉลาดเลือกค่ะ